อ่ะแบบประกันทรัพย์ทวีคูณแบบนี้ แบบประกันแบบนี้คอมมิชชั่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองปีครับผมคอมมิชชั่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองปี อ่ะ พี ซี เห็นไหม พี ซี จะเป็นตัวคำนวณโบนัส พี ซี คำนวณที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเอา หกสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นโบนัสนะ สิบสอง หกไปเจ็ดสิบสองโอเคไหม โบนัสสิบสอง หกไปเจ็ดสิบสอง ใช่ พี ซี หกสิบเปอร์เซ็นต์ และ พี ซี หนึ่งหมื่น รับเงินสดอีกเจ็ดร้อยบาทต่างหากอีกนะโอเคไหมไอ้เนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่แล้วครับเป็นเงินเท่าไหร่แล้วอ๋อได้เยอะได้แยะตะแป๊ะไข่โอ่งโอเคนะอันนี้กรณีเป็นตัวแทนประกันชีวิตของผมนะอันนี้เลยครับแล้ว พี ซี เมื่อกี้ พี ซี ไอ้หก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้เก็บเบี้ยมาหนึ่งล้านตัวเดียวเนี่ย ถ้าเป็นตัวแทนผมนะได้คอมมิชชั่นกินไปซับๆแล้วใช่ไหมไม่พอครับ พี ซี หกแสนมันเกินสี่แสนใช่ไหม ท่องเที่ยวโอซาก้าพร้อมเงินอีกหมื่นหนึ่ง